วันนี้เรามาแอ่วหา เชฟอันชีวิตครัวบ้านนอกครับผม มัน เอา เมนูเด็ดบ่ะ ปลาแซลมอนเกรดเอครับผม
ป้ากำให้หน่อยอ่ะ
ซาซิมิซาซิมิหอมย้ำแหละ
อ่านกำให้หน่อยอ่ะ
ครับผม
เนี่ย
นี่อย่างเจ้า
เอาแล้ว
มาแล้วกะ
เชฟสนเอาปลาไปเยอะต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ปลาครับครัวบ้านนอกครับผม
ครับผม
ปลาครับตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าแต่
ปลาห้าเนาะปลาห้าเนาะ
ตำปกติเนี่ย
ตำกระเด็ดเลยห้า
ใส่ปูปลาร้า ตำห้าก็ตำห้ากันเนาะ
แล้วก็วันนี้ได้ วัตถุดิบดีๆมาครับผม ปลาแซลมอนครับ เกรด
อู้จะได้ดีๆได้ปากไปปากกันเนาะ
A B C D เกรดยัง
ห่วงจ้างภาษาปากีสอ่ะ
โอเคกินเลยสู้นัก ตัดไหนกำวะ กำ
คนนี้ฉีกไปฉีกกันเนาะมีเนี่ย
โถตัวเล็กมาเล่นมาเลย
อันนี้แบบ
เครื่องโตนะครับผม โอเคกินครับจ่า
อันนี้มาแบบเนี้ยมันได้เอาถุงเลยเนี่ย
ชะ เราจะมากินกับตำส้มครับผม ไอ้ซอย ภัตตาคารอื่นเป็นซอยงามๆเขาหยอกอีเลย
ภัตตาคารนี่ร้านก้านี่ก็มีร้านเหล้านี่ก็มีเนาะ
แม่กินหมดแล้วป่ะ กินได้เยอะมันเบอร์
ผม มันเป็นตินหน่อยได้เป็นแบบน้อยมันได้
จะไปอู้อ่ะกินอ่ะ
อ๋อโอเคได้ น้ำจิ้มนี่พอแล้ว แบบ ก็
เป็นได้บ้าง
ได้อยู่นะ ลองตำส้มมา
ก็ตำส้มเหรอเอาเตยไอ้นี่การตำส้มเตย
นี่ มันจักเละอ่ะเละกับอย่างก็อร่อยมั้งเอา แต่เขาอ่ะกินอย่างก็ ล้ำหมดละ เฮีย
แต่ ไอ้ว่าลองใส่วาซาบิป่ะไหนป่ะวาซาบิมาใส่เหรอ
มีอยู่สองอัน
ใส่กู้
ไอ้กัว
ใส่ทั้งสองอันนะ <laughs> มีดบัดเลยใส่ไปเลยทั้งสองล็อต
เดี๋ยวมันจะมาหามัน เขาแบบจัดนักครับ
เขาจะกินไปเรื่อยๆนะครับผม
ถ้าอยากก็ไปซื้อกินคนเดียวนะครับผม
<laughs> เพราะมันโควิดครับจวนไผ่บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ด้วยกันนะครับสองอย่าง ดอ มันเป็นอีกนะเนี่ยสองอย่างมีสองอย่าง
งามไม่งามเหงาหาตังก้นบ่ะ
ใส่นี่เหรอ
ใส่อะใส่มันไปมีน้ำเพราะอย่างโซยุโซจุโซจู
ทาคุมิ
ชะเขาอยู่กินไปเรื่อยๆครับ ปลานี่ไว้ไหนบ่ะนี่เนาะเอาเนาะ
ลองมาลอง ลองก่อนเลย
กล้าอะ
ขี้เกียจไง
ชัดชัดชัด วาซาบิมีสองอย่างบะกล้าครับผม
โชว์ด้วยกันโชว์หน่อย
โอ้วาซาบิหวาน
นะ
แพงนักวาซาบิหวาน
นี่ครับแบบเป็นคำใหญ่ๆเลย
หวานเนาะ หวานนะ น้ำส้มของหม้อเหมือน อาหารมอมทางแรกเป็นเนี้ยเหรอ เนาะว่า รสชาติเป็นไงมึงเหรอ ลองป่ะ
โอ้ผมจ้าง
ใส่
นี่เลย
เอาน้ำจิ้มใส่ค่ะ
ก่อนต่อ
ใส่ไปใส่ไปเห็นไหมเออเอาวาซาบิใส่
เอาเหรอ
วาซาบิ
ไปกินซีวิซีวิ ใส่ทั้งสองบ่
ใส่ไปเลย หัว มาครับมาพี่น้องมากินด้วยกัน หมดเลยเว้ย
เป็นเชฟมึงเหรอ
มันเศร้าแบะ
เดี๋ยวก็หูเนาะ
ทดสอบ ลองเลย
เนี่ยทดสอบ
งอคา
ได้เพื่อน
รบป่านี่มาได้วันนี้มันเขียนมาหมด เนาะ น้องรักอีกอ่ะ สุมานะครับมือ ใจมือเนาะเพราะว่ามันกินกันแค่สองคน
เล่นยาจนไหนละจริงๆอ่ะ
วัดซับวัดซับอีกอะ มอมเป็นว่า เขาหาเว้ย เขาหาเว้ย สูตรของมอมทาราแดกเป็นน่ะเขาหาเฮ้ย หยกวาซาบิมันหน่อยนะ ป้องกันโควิด
นี่เนี่ย
เฮ้ยนะ
พี่ดอก
หยกอ่ะ
มีน้ำชาเลย
ตามมา
ดมมันก่อน หอมมาก
ตาม
เดี๋ยวกำหมดละพี่มันจ้าไปขอยืมกำเนิด คือ หมวกมัน
เอา
โอ้โหมันจะซักหมวกได้น้ำส้มเนี่ย
สองคนบ่ะ
ใจนึงก็กลัวนะ
เขาสู้พีดอีดแรกมาได้แต่เขา พีด แรกอีด ต้มหนังปลากะ
อ๋อ อันนี้เหรอ ต้มหนังปลา
ลงคอไป น้ำซุปไล่เว้ย
การกินให้มันอร่อยมันต้องแบบ เข้าใจหน่อย นี่เผ็ดนี่ฮอต สุดยอด
วะ มังวะ น้ำซุปกระลำมาเลย
นี่ นี่ไปเลยนะพอนี่ไปเลยนี่นะ ทำยังไง นี่เป็นไงเป็นแบบ
มาแล้ว ผมกำครับ กำเหงาอ่ะเพราะว่าเขาห้องกำเหงา
จะได้ก็ฝาก ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมขอตัวนะถ้าอยากจะให้ผมขอกินมันยังก็ ลองใต้คอมเมนต์เข้ามา คลิปหน้าผมขอจะไปกินยังติดตามนะครับ มือเพชรแตะของแตะ
อืม เป็นน้ำสาวอ่ะ
ไปครับ
ไปแล้วครับวันนี้ครับ
ดู